ฮัลโหล ใครมายังครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาเข้ามา โอเค ตะวันพร้อมแล้วนะ
ผมครับ
พร้อมครับโอเคครับ
สวัสดีครับ
อ้าวต่อเลยนะ
ครับ
ต่อเลยนะครับ
ครับ
ครับ วันนี้เราจะไม่เรียนมาก
ครับผม
เราจะเรียนประมาณ 15 นาที พระอาจารย์ตอนนี้อยู่นครพนม
ครับผม
นครพนมจะไปขึ้นรถ ทัวร์ กลับกรุงเทพครับ ประมาณ 5:50 เขาจะไปขึ้นรถเข้าใจไหมครับ นั้นตอนนี้จะเรียนแค่ 15 นาทีนะ โอเคเนาะ โอเคไหมครับ ได้ยินเสียงพระอาจารย์ไหม ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะ โอเค เดี๋ยวพระอาจารย์ปรับเสียงให้ดังๆก่อนนะ โอเคครับ เอาละ ดังสุดแล้วทีนี้ โอเคนะ สมายได้ยินนะ สมายหายไปไหนอีกล่ะ อ้าว พร้อมยัง ตะวันพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เอาโอเค พร้อมเลยนะครับ เห็นข้อ 16ไหมครับ 16 16 เห็นนะ ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมข้อที่
เห็นครับเห็นครับ
เห็นนะ โอเคครับ อ่านเลยนะครับ Make breakfast
Make breakfast.
Make
Make breakfast.
breakfast
Make breakfast.
Breakfast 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 แปลว่า
Breakfast.
อาหารเช้า อาหารเช้า
Breakfast.
Make แปลว่าทำ make แปลว่าทำ make breakfast แปลว่าทำอาหารเช้า
ทำอาหารเช้า
อาหารเช้า
อาหารเช้าภาษาอังกฤษคือ breakfast
Breakfast.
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 Breakfast breakfast
Breakfast.
breakfast
Breakfast.
Breakfast
Breakfast.
Breakfast.
breakfast อาหารเช้า Make breakfast
Make breakfast.
ทำอาหารเช้า
Breakfast.
make make
ทำอาหารเช้า
make แปลว่าทำ make แปลว่าทำ breakfast อาหารเช้า
แปลว่า
ทำอาหารเช้า make breakfast
Make breakfast.
Yeah ต่อไป 17 make lunch
Make lunch.
Lunch lunch
Lunch.
lunch
Lunch.
lunch
Lunch. Lunch.
lunch lunch อาหารเที่ยง
Lunch.
Lunch.
อาหารเที่ยงทำอาหารเที่ยง
อาหารเที่ยง
ทำอาหาร
ทำอาหารเที่ยง
ครับ lunch อาหารเที่ยง
เที่ยง
อาหารเที่ยงมืออาหารกลางวันนั่นเอง
Lunch.
12 นาฬิกาเที่ยงเราก็ทำอาหารกลางวัน เราเรียกว่า make lunch
Make lunch.
Lunch
Make lunch.
Lunch.
lunch
Lunch.
lunch ออก
Lunch.
make lunch
Make lunch.
Make lunch
Make lunch.
ทำอาหารเที่ยงทำอาหารเที่ยง
Make lunch.
ต่อไป 18 ครับ 18 18 cook
Cook.
Cook แปลว่าทำกับข้าว make ก็แปลว่าทำครับ เลือกเอาได้สองอัน เราเรียกสองอย่างนะ cook dinner
Dinner.
Dinner.
ทำอาหารเย็น
ทำอาหารเย็น
Cook dinner.
Cook dinner.
Dinner.
Make dinner.
Make dinner.
Make dinner.
Dinner อาหารเย็น Cook dinner ทำอาหารเย็น
อาหาร
Cook dinner.
Cook dinner.
Make dinner
Make dinner.
Make
ทำอาหารเย็นครับข้อที่ 19 Eat
ข้อที่19
breakfast กินอาหารเช้า กินอาหารเช้า Eat breakfast.
Eat.
Eat breakfast.
Eat breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
ครับ ได้สองความหมายได้สองคำ กินอาหารเช้าเราใช้ได้สองคำหนึ่งใช้คำว่า eat breakfast.
Eat breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
ครับ แปลเหมือนกันใช้ได้ทั้งสองนะ แปลว่า กินอาหารเช้า eat breakfast. Have breakfast ต่อไป
Have breakfast.
กินอาหารเที่ยง ต่อไปกินอาหารเที่ยง eat lunch. Eat lunch.
Eat lunch.
ข้อที่ 20 ข้อที่ 20 eat lunch.
Eat lunch.
Lunch.
Have lunch.
Have run.
Have lunch.
Eat lunch.
Eat run.
Lunch.
Have lunch.
Have lunch.
Have run.
กินอาหารเที่ยง
กินอาหารเที่ยง
Eat dinner.
Eat.
กินอาหารเย็น
กินอาหารเย็น
Have dinner.
Have dinner.
Have dinner กินอาหารเย็น ใช้ได้สองคำเอากลับไปที่เก่าครับ
กินอาหารเย็น
ข้อ 16 นะครับ Go back to 16 โอเค กลับไปที่ 16 Have breakfast. Have breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
กลับไปข้อแรก have breakfast.
Have breakfast.
Make lunch.
Make lunch.
Cook dinner.
Cook dinner.
Make dinner.
Dinner.
Eat breakfast.
Eat breakfast.
Have breakfast.
Have breakfast.
Eat lunch.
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 Have lunch.
Have lunch.
Eat dinner.
Eat dinner.
Have dinner.
Have dinner.
โอเคคำถามพระอาจารย์ตอบพระอาจารย์ด้วยนะ อาหารเช้าภาษาอังกฤษว่าไงอาหารเช้า
Eat dinner ค่ะ Lunch.
อาหารเช้าอย่างเดียวคำว่าอาหารเช้าภาษาอังกฤษคือ อาหารเช้าคือ breakfast.
Breakfast.
อาหารเที่ยงคือ lunch.
Lunch.
อาหารเย็น dinner.
Dinner.
เอาใหม่ อาหารเย็นภาษาอังกฤษคือ
Dinner.
Dinner. อาหารเที่ยง
Lunch.
Lunch lunch lunch. อาหารเช้า อาหารเช้า อ่านว่า อาหารเช้า breakfast.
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 อาหารเช้า breakfast.
Breakfast.
อาหารเที่ยง lunch.
Lunch.
อาหารเย็น dinner.
Dinner.
Dinner. Dinner.
Dinner.
อ้าวทีนี้ ถ้าเราแปลว่าทำเราก็ใช้ make เข้าไปทำอาหารเช้าภาษาอังกฤษทำอาหารเช้า make breakfast.
Make breakfast.
ทำอาหารเที่ยง make lunch.
Make lunch.
ทำอาหารเย็น make dinner.
Make dinner.
Cook dinner.
Cook dinner.
โอเค กินอาหารเช้าว่าไงกินอาหารเช้า ภาษาอังกฤษ eat breakfast.
Eat breakfast.
Have breakfast.
โอ้ยเหี้ย
อ้าวต่อไป ต่อไป กินอาหารเช้าว่าไง Eat breakfast.
Eat breakfast.
Have breakfast.
Breakfast.
กินอาหารเที่ยง have lunch
Have lunch.
Eat lunch.
Eat lunch.
กินอาหารเย็น Eat dinner.
Eat dinner.
Have dinner.
Have dinner.
Have dinner กินอาหารเย็นนะ โอเค ต่อไป พระอาจารย์ถามและตอบนะ ทบทวนเมื่อวานนี้ครับ อ้าวคำว่านอนภาษาอังกฤษว่านอน นอน ข้อ15เห็นไหมภาษาอังกฤษว่าไงนอน
Sunny.
Sleep ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับคำว่านอนในภาษาอังกฤษ
Oh.
มีสองคำหนึ่ง sleep ไปนอนแล้วภาษาอังกฤษไม่ไปนอน ไปนอน ไปนอน ไปนอนภาษาอังกฤษไม่ไปนอนครับ
How
Sleep.
Go to bed ไปนอน Go to bed.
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 อ้าว ข้อ13 13 13อาบน้ำภาษาอังกฤษว่าอาบน้ำลงไปนอนในอ่างเลยครับ ภาษาอังกฤษว่าไงครับ Take a bath.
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 อาบน้ำในอ่าง โอเคครับ
อาบน้ำ
ต่อไป12ถอดเสื้อผ้า ว่าไงถอดเสื้อผ้า 12 Get undressed.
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 ถอดเสื้อผ้า โอเคครับ ถูกต้องครับ 11 เก็บที่นอนภาษาอังกฤษว่าเก็บที่นอน เก็บที่นอนว่าไงครับ เก็บที่นอน ข้อที่ 11 11 11 Make the bed.
Make the bed.
Make the bed.
Make bed.
Bed.
Make the bed. Make the bed เก็บที่นอน และนอนเสร็จแล้วตื่นมาแล้วก็เก็บที่นอนแล้วว่า make the bed โอเค
Make the bed.
หวีผม ว่าไงหวีผม ผู้ชายหวีผม ผู้ชาย Comb my hair.
Comb my hair.
Comb my hair.
Comb
Comb my hair หวีผม ผู้ชายหวี
ผม
ใช่ ถ้าผู้หญิงหวีว่าไง ผู้หญิงหวี Brush my hair
Brush my hair.
หวีผมเป็นผู้หญิงหวีครับ ผู้หญิงก็ผมยาว Brush my hair แต่งหน้าว่าไงภาษาอังกฤษว่าแต่งหน้า แต่งหน้าทาเครื่องสำอางภาษาอังกฤษว่าไง ข้อที่ 8ข้อที่ 8 put on makeup
Make up.
On make up.
ข้อ 8 ข้อ 8 put on makeup
Up.
Put on make up.
Put on makeup
Put on makeup.
แต่งหน้านะ เอาเครื่องสำอางมาทาหน้าหรือว่าแต่งหน้านะโอเค put on makeup makeup แปลว่าเครื่องสำอาง put on แปลว่าทา ทาเครื่องสำอางก็หมายถึงแต่งตัว put on makeup makeup
Make
makeup
up.
เครื่องสำอางต่อไปล้างหน้าภาษาอังกฤษว่าล้างหน้าข้อที่ 7 ล้างหน้า wash my face
What
Was my face.
ออกเสียงยาว wash wash my face
Wash my face.
Wash my face
Wash
My face.
Face แปลว่าหน้าล้างหน้า ต่อไปแต่งตัวว่าไงครับข้อ 6 แต่งตัวภาษาอังกฤษว่าแต่งตัวอาบน้ำเสร็จแล้วเรากินข้าวเสร็จแล้ว เราจะแต่งตัวไปโรงเรียนแต่งตัวไปทำงานภาษาอังกฤษว่าไงแต่งตัว ข้อที่ 6 get dressed
Dress.
What
Get dressed
Dress.
Get
Dress get dressed
What
dress dress แปลว่าแต่งตัว มีรอกำ get dressed ต่อไปข้อ 5 โกนหนวดว่าไงโกนหนวด
What
shave
J
shave shave
J
shave
J
ครับ ข้อ 5 โกนหนวด ต่อไปข้อ 4 เอาเชือกมาขัดฟันว่าไงครับ เอาเชือกมาขัดฟัน ขัดฟันด้วยเชือกเขาเรียกว่าอะไร ข้อ 4 ครับ อ่านว่า floss my teeth
มาที่
Floss my teeth
Cross มาที่
Floss my teeth
Cross มาที่
Yeah แปลว่าขัดฟันต่อไปแปรงฟันภาษาอังกฤษว่าแปรงฟันข้อที่ 3 ครับ แปรงฟันภาษาอังกฤษว่าไงแปรงฟัน Brush my teeth
One more
Brush my teeth brush แปลว่าแปรง brush my teeth
Brush
โอเค ข้อที่ 2 อาบน้ำจากฝักบัวว่าไง อาบน้ำจากฝักบัว take a shower
Take a shower.
Take a shower
Take a shower.
Take a shower
Shower.
Take a shower
Take a shower.
อาบน้ำต่อไป ข้อสุดท้าย get up
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นตื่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 น get up get up
Get up.
Get up get up
Get up. Get up.
จ้า get up แปลว่าตื่นตื่นตื่นลุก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 แล้วปลุกใครแล้วจะบอกว่า get up get up ลุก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 ตื่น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  get up get up Get up, get up โอเคเนาะวันนี้พระอาจารย์จะเตรียมของใส่กระเป๋าก่อน เดี๋ยวจะไปไม่ทันรถนะ โอเคเนาะเดี๋ยวสักหน่อยพระอาจารย์จะเอาวิดีโอที่เรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับ ขึ้น
โอเคครับ
ขึ้น YouTube นะ ไปทวนนะ ลืมทวนนะ โอเคครับ วันนี้เอาแค่นี้ครับ
ครับ
ครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ เจอพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้อยู่กรุงเทพพระอาจารย์เข้ากรุงเทพพรุ่งนี้ ตอนนี้อยู่นครพนมครับ โอเคครับ โอเคครับ
มหาตะวันเปล่าพระอาจารย์มหาตะวันหนูก็อยู่กรุงเทพ
เออ โอเคครับ โอเคครับ แค่นี้ครับวันนี้ see you, see you, goodbye, goodbye.
อาจารย์ที่อยู่
ครับ
รัก
ครับ goodbye, goodbye.